สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มีการวิเคราะห์ที่น่าสนใจในสนามรบใกล้ๆบ้านเรามานำเสนอนะครับ โดยประเด็นที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ กองทัพพม่าอาจถึงคราวล่มสลาย หลังจากพ่ายแพ้ในสนามรบทางด้านทิศตะวันตก การพ่ายแพ้ในเมืองแปะเลวะ มันทำให้กระแสต่อต้านกองทัพพม่าจากกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ สามารถเปลี่ยนทิศทางได้หรือไม่ เดี๋ยวในวันนี้เราจะไปหาคำตอบในการวิเคราะห์จากรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับหากเรามองย้อนไปในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สำนักข่าวอิราวดีก็ได้รายงานว่ากองทัพอารักันได้เปิดฉากการโจมตีกองทัพพม่าที่เมืองแปะเลวะในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และสามารถยึดเมืองทั้งหมดได้ในวันที่ สิบสี่ มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชัยชนะเหนือเมืองแปะเลวะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่จะทำให้กองทัพพม่าเริ่มเข้าตาจนและเริ่มที่จะพ่ายแพ้ในแนวรบรัฐยะไข่ สำหรับเมืองแปะเลวะเป็นหนึ่งในเมืองทางด้านทิศตะวันตกสุดของประเทศพม่าตั้งอยู่ในรัฐชินโดยอยู่ห่างจากชายแดนของประเทศบังกลาเทศไปเพียง สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น ประชากรภายในเมืองแปะเลวะในคศสองพันสิบสี่ มีประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน คนครับ ในช่วงก่อนที่จะเกิดสงครามกลางเมืองพม่า การต่อสู้กันครั้งแรกระหว่างกองทัพเมียนมาและกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์รัฐยะไข่หรือที่เรียกว่ากองทัพอารักันเกิดขึ้นเมื่อปลายปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภายหลังจากมีรายงานว่ากองทหารอารักันจำนวนหลายพันนายได้รวมตัวกันที่ทางด้านทิศเหนือของเมืองแปะเลวะครับ และหลังจากที่ทราบข่าวกองกำลังพม่าก็ได้เริ่มเร่งสร้างฐานที่มั่นบนเนินเขาบริเวณตามแนวถนนและบริเวณรอบๆเมืองให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นพม่าได้สร้างฐานบนยอดเขาทางด้านทิศตะวันออก ทิศตะวันตกและทางทิศใต้ของเมืองและตามแม่น้ำกะลันดันทางตอนเหนือโดยฐานบนยอดเขาแต่ละแห่งจะเป็นฐานที่มีขนาดใหญ่แต่ละฐานจะมีทั้งบังเกอร์ล่องสนามเพาะหลุมบุคคลและติดตั้งอาวุธต่างๆรวมถึงปืนครกนอกจากนี้ฐานบางแห่งบนยอดเขานั้นจะมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์จำนวนสองลานด้วยและหลังจากนั้นทหารพม่าจำนวนหลายร้อยนายก็ได้ถูกส่งไปประจำการยังฐานที่มั่นแต่ละแห่งเพื่อเตรียมรับศึกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ ต่อมากองทัพอารักันได้เปิดฉากโจมตีฐานทหารของพม่าจำนวนสองแห่งทางด้านตอนเหนือของเมืองแปะเลวะเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของปีที่แล้ว แต่เนื่องจากว่าฐานทหารดังกล่าวมีขนาดใหญ่มากและมีลานจอดฮออีกด้วย ทำให้กองทัพพม่านั้นสามารถยื้อการสู้รบที่นี่ได้เป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรครับ ดังนั้นกองทัพอารักันจึงต้องทำการต่อสู้อย่างหนักเพื่อที่จะยึดฐานที่มั่นทั้งสองแห่งนี้ให้ได้ และหลังจากการสู้รบกันอย่างดุเดือด กองทัพอารักันก็สามารถยึดฐานทหารของพม่าได้จำนวนหนึ่งแห่งในวันที่ สี่ ธันวาคม หลังจากการสู้รบกันนาน ยี่สิบเอ็ด วัน ส่วนฐานที่สองนั้นสามารถยึดได้ในวันที่ สิบ ธันวาคม นอกจากนี้พวกเขายังเข้ายึดฐานทหารที่อยู่บนยอดเขาอีกแห่งได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม และหลังจากนั้นก็สามารถยึดฐานตามรายทางการเข้าตีได้เรื่อยๆครับ ต่อมาเมื่อวันที่ หก มกราคม ทหารรัฐบาลพม่าเกือบ สองร้อย นาย ที่ประจำการอยู่บนฐานยอดภูเขาตองแช ได้ยอมจำนนต่อกองกำลังอารักัน ส่วนฐานทหารด้านหน้าบนยอดเขาที่สำคัญอีกสองแห่ง ก็พ่ายแพ้ลงในวันที่ สิบสาม มกราคม ซึ่งในวันรุ่งขึ้นกองกำลังอารักันได้เข้ายึดสำนักงานใหญ่ของกองพันทหารราบเบาที่ สองแปดเก้า โดยที่ตั้งทางการทหารที่สำคัญนี้ตั้งอยู่ในเมืองแปะแลวะ นอกจากนี้พวกเขายังสามารถยึดสถานีตำรวจและสำนักงานบริหารภายในเมืองได้อีกด้วย และจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ทำให้กองทัพอารักันสามารถยึดอาวุธ กระสุน และอุปกรณ์ทางการทหารได้เป็นจำนวนมาก รวมถึงปืนครกและรถหุ้มเกราะ การสู้รบทำให้ทหารพม่าจำนวนมาก รวมทั้งผู้บัญชาการทางด้านยุทธวิธีถูกสังหาร และผู้บัญชาการทางด้านการทหารหนึ่งราย พร้อมทั้งนายทหารอื่นๆ อีกจำนวนมากถูกจับกุม รัฐบาลทหารพม่าได้สูญเสียไปเป็นจำนวนมากในการประทะกันที่เมืองแปะแลวะ ชัยชนะเหนือแปะแลวะ ถือเป็นจุดเปลี่ยนของกระแสการต่อต้านทหารเมียนมาในแนวรบรัฐยาไข่ กองกำลังของพวกเขาเริ่มพังทลายลง หลังจากที่เมืองแปะแลวะถูกยึด ทหารรัฐบาลจำนวนหลายร้อยนาย ได้หลบหนีเข้าไปในประเทศบังคลาเทศ มีทหารประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นายยอมจำนน อย่างไรก็ตามยังมีทหารพม่าประมาณ เจ็ดสิบ นาย สามารถหลบหนีออกจากภูเขาลูกนี้ไปได้ โดยพวกเขาล่าถอยผ่านแม่น้ำมายู และมีทหารอีกประมาณจำนวน สองร้อย นาย จากฐานใกล้เคียง ก็สามารถล่าถอยข้ามแม่น้ำไปได้เช่นกันครับ ทั้งหมดนี้กำลังบ่งบอกว่ากองทหารเผด็จการพม่าได้ละทิ้งตำแหน่งประมาณ หนึ่งร้อย ตำแหน่งในรัฐยะไข่ภายในระยะเวลาการสู้รบกันไม่ถึงหนึ่งเดือนนับตั้งแต่พวกเขาพบกับการโจมตีของกองกำลังอารากัน ความพ่ายแพ้ในเมืองแปะแลวะส่งผลกระทบกับทางจิตวิทยาอย่างมากต่อกองทหารเผด็จการในรัฐยะไข่หลังจากที่พวกเขาสูญเสียฐานที่มั่นไปหลายฐานทหารหลายนายถูกสังหารหรือถูกจับกุมทำให้ความกังวลและความกดดันได้ขยายตัวออกไปยังฐานอื่นๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มันก็เสี่ยงที่จะทำให้ฐานทหารของพม่าที่เหลืออยู่อาจจะต้องล่มสลายลงในที่สุดครับ ในทำนองเดียวกันชัยชนะติดต่อกันหลายครั้งมันได้ช่วยเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับกองกำลังอารากันและกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์อื่นๆให้มีความมั่นใจที่จะใช้กองกำลังของตนในการเข้าตีเมืองต่างๆทางตอนเหนือของรัฐยะไข่ได้และในขณะนี้มันก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่ากองกำลังรัฐบาลทหารพม่าไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะโจมตีกลับเพื่อยึดคืนเมืองต่างๆซึ่งนี่แหละครับคุณผู้ชมการสูญเสียเมืองแปะแลวะมันอาจจะเป็นโดมิโนที่สำคัญที่จะทำให้ทหารพม่าไม่อาจควบคุมแนวรบทางด้านทิศตะวันตกได้อีกต่อไปครับ แอดมินคิดว่าในขณะนี้พม่าได้เข้าสู่สถานการณ์สงครามกลางเมืองแบบเต็มตัวแล้วการปราบปรามประชาชนอย่างรุนแรงมันอาจส่งผลให้กองทัพเผด็จการพม่าอาจจะต้องล่มสลายลงในยุคนี้ก็เป็นไปได้ครับซึ่งในปัจจุบันนี้รัฐบาลทหารพม่าได้สูญเสียทั้งเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินรบและอาวุธหนักอื่นๆไปเป็นจำนวนมากกองทัพพม่ากำลังอ่อนแอลงเรื่อยๆอากาศยานของพวกเขาในขณะนี้ก็ถูกสั่งห้ามบินในพื้นที่เสี่ยงภัยแล้วซึ่งสิ่งนี้จะทำให้ทหารที่ประจำการอยู่ในแนวหน้าหลายๆจุดจะต้องขาดการส่งกำลังบำรุงทางอากาศหรือว่าการสนับสนุนการรบทางอากาศอย่างใกล้ชิดมันยากมากๆที่จะทำการรบกับเจ้าถิ่นในขณะที่พวกเขากำลังอ่อนแอลงและหลังจากนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าจับตามองมากว่ารัฐบาลทหารพม่าจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรต่อไปจากนี้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ